ไม่พอยังพาเราเดินนำทางไปที่ห้องฝากของ เพื่อฝากรถเข็นเด็กไว้ที่นั่นด้วยค่ะ สรุปว่าเข้าดูได้นึกว่าจะห้ามซะอีก เอาละค่ะ เราจะเข้าไปชมกันแล้ว ด้วยความที่การแสดงมันแบ่งเป็นหลาย part นะคะ แล้วก็ค่อนข้างนานคำนวณแล้วไม่น่าจะรอดจนจบ ก็เลยคิดว่าจะดูแค่ช่วงแรก พอช่วงเบรกแรกปุ๊บก็จะกลับเลย มาดูแค่ให้รู้ก็พอ เอาละค่ะมาลุ้นกัน ได้เวลาเริ่มบรรเลงแล้ว
ทั้งหมด
มาแล้วมาแล้วตบมือตบมือ
โอ้ย
ตบมือตบมือตบมือ
เอเดรียนสนใจมากค่ะ นิ่งมากค่ะ ไม่เด้งเหมือนทุกครั้ง มองนู่นมองนี่ไม่งอแงเลย